สวัสดีครับ ผมชื่อเกียรติศักดิ์ ตรีเกษมครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ อายุ 26 ปีครับ ปัจจุบันนี้ผมทำธุรกิจส่วนตัวครับ เป็นอู่ซ่อมรถยนต์ครับผม กำลังนั่งยองๆอยู่ครับ ตรงกระบะรถ เราก็จับอย่างนี้ปุ๊บ พอเวลาเราจะลุกอะครับ แบบเหมือนน้ำหนักตัวเนี่ยมันทิ้งไปที่แขนอยู่ตรงเนี้ยโป๊ะโป๊ะหลุดเลยคือหลุดโอ้โหแบบ เราจะเป็นลมเลย <laughs> หลุดแบบเหมือนกระดูกมันหัวไหล่อะมันออกมาจากเบ้าแล้วมันมาบดกับกระดูกอะครับ ปวด แบบ โหแบบจะเป็นลมแบบ คนรีบมาพยุง <laughs> หลายคนเลยครับแล้วก็รีบพามาโรงพยาบาลที่ Rajthanee ฉีดยาเสร็จปุ๊บ หมอดูฟิล์มเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาดึงกระดูกเข้า แต่ตอนเข้านี่ครั้งนี้มันก็ปวดมากเพราะว่ามันหลุดมา4 5ครั้งนี้ครั้งที่6หลุดมา6ครั้งแล้วอะมันปวด ยิ่งกว่าครั้งแรกๆอีกปวดแบบ ปวดใจจะขาดแบบปวดที่สุดเลย พอดีโรงพยาบาลที่ราชนิสอนที่ผมไปเอาเข้าอ่ะเขาก็แนะนำมาหาหมอธวัชชัย พอมาปุ๊บผมก็ลองมาปรึกษาหมอดูครับแล้วก็เริ่ม นัดผ่าตัด หลังจากที่มาหาหมอครับประมาณ3เดือนหมอแกก็นัดมา คุณหมอเขาก็จะบอกว่าเป็นการผ่าตัดแบบผ่านกล้องครับ ผ่านกล้องก็คือจะใช้กล้องเนี่ยเข้าไปดูด้วยว่า เบ้าเราเนี่ยเสียยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะ ดูพวก ข้างในครับแล้วแกก็จะ เนี่ยครับเจาะ3รู ผ่านกล้องเข้าไปครับ ตอนนี้ความรู้สึกว่า ร้อยประมาณ100คือ 100% เลยดีกว่าที่หายแล้วครับความรู้สึกนะหลังจากผ่าตัดนี่มา ใช่ครับเนี่ยคือยกแขนอะไรเงี้ยปกติครั้งนี้นะที่ผมผ่าตัดเนี่ย ยกขึ้นนะปกติหมด ปกติก็พยายามยกแต่ก็ตอนนี้ก็ยัง save ตัวเองอยู่เพราะว่ากลัวหัวไหล่จะหลุดครับกลัวมันจะหลุดอีกแต่ว่า แต่มันก็แน่นแล้วล่ะแต่คือเราหลุดมาหลายรอบเราก็กลัวก็พยายาม save ทำอะไรเบาๆ ก็อยากขอบคุณ คุณหมอนะครับคุณหมอแล้วก็พี่ๆพยาบาลทีมงานที่ช่วยรักษาแบบ ผมให้หายมาถึงวันนี้นะ อ๋อขอบคุณมากๆครับแล้วก็เพราะว่าถ้าไม่ได้คุณหมอธวัชชัยก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดอีกไหมแต่ตอนนี้มันความรู้สึกคือ 100% เลยดีกว่าจากเดิมครับที่หลุดบ่อยๆเลยครับ ก็อยากจะบอก คนที่มีอาการหัวไหล่หลุด อย่างเช่นผมนะครับก็คือถ้าหลุดบ่อยๆเนี่ยเบ้าหัวไหล่อ่ะมันจะเสียเยอะ เสียคือถ้าเสียเยอะไปเนี่ยมันจะผ่าตัดลำบากแต่ถ้าหลุดอย่างเช่น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรือไม่เกิน5ครั้งเนี้ย รีบตัดสินใจครับมาผ่าตัดดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยหลุด6ครั้ง แต่ที่แรกเราก็กลัวจะไม่ผ่าตัดนะครับจะไม่ผ่าตัดเพราะคือเรากลัวการผ่าตัดไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบไหนแต่พอมาผ่าปุ๊บมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย พอออกมาปุ๊บ พักฟื้นแค่ 3-4 เดือนเองก็ปกติเลยตอนเนี้ยผม หลุด6รอบ ผ่าตัดไปรอบเดียวความรู้สึกตอนนี้คือปกติเลยคือ 100% เลยครับ